สวัสดีครับ 559862 นะครับ ชื่อพิทักษ์แสงสุวรรณ เป็น PC Samsung ประจำอยู่หน้าร้าน Banana สาขาเทอร์มินอลพัทยานะครับ วันนี้ผมมี product 2 รุ่นจะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันนะครับ ก็คือ เจ้า Galaxy Z Flip 3 5G ตัวนี้เอง อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น ตัวนี้เลยครับ Galaxy Z Fold 3 5G เช่นกันนะครับผม ตัวนี้เป็นมือถือนวัตกรรมใหม่ของทางซัมซุงนะครับ ที่ตอนนี้กำลังมาแรงกันเลยทีเดียว ก็จะเป็นฝาพับแฟชั่นใหม่ ก็มีหลายคำถามนะครับที่ถามเข้ามาว่ามือถือจอพับทนไหม ตัวนี้นะครับซัมซุงการันตีอยู่ที่ 200,000 ครั้ง ในการพับนะครับก็คือ2วันละ200 ครั้งนานถึง 3 ปีเลย หรือวันละ100 ครั้งถึง 6 ปีนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นฟิล์มแบบใหม่เป็นฟิล์ม PET ความยืดหยุ่นสูงมาก แล้วก็ตัวนี้ยังใช้กระจก Gorilla Glass Victus ก็คือทนทานในสมาร์ทโฟนที่สุดนะตอนนี้แล้ว ก็เป็นเคลมตก ระหว่าง 2 เมตรอย่างเงี้ยครับ แล้วต่อมาก็เป็น กันน้ำระบบกันน้ำเป็น IPX 8 ก็คือกันน้ำลึก 1 เมตรครึ่งนาน 30 นาทีนะครับ ส่วนฟังก์ชันหรือลูกเล่นพวกจอพับอย่างผมชอบตัวนี้ก็คือ เวลาเราไม่เปิดฝาเงี้ยเราก็สามารถถ่ายรูปได้นะครับ หรือบันทึกเสียงได้บันทึกวิดีโอได้ก็คือกดปุ่ม power 2 ครั้งนะครับ ตัวนี้อย่างเดี๋ยวผมจะลองถ่ายรูปให้ดูนะครับ เป็นกดปุ่มเพิ่มหรือลดเสียงก็ได้ และทีนี้เราก็มาเปิดดูรูปกันในนี้ก็ได้ครับ นะครับ หรือว่าจะเป็นเวลาวิดีโอคอลนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องเลย อย่างสมมุติเราคุยวิดีโอคอลกับทาง งานใช่ไหมครับแล้วก็แค่พับเป็นฝาตัวนี้ ก็สามารถเป็นวิดีโอคอลได้แล้วตอนนี้ ก็ยังมีลูกเล่นอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัว Z Fold 3 กันเลยนะครับ มาถึงตัวนี้ฟังก์ชันที่ผมชอบเป็นพิเศษก็คือการเล่น3หน้าจอ ในบนหน้าจอเดียวเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอย่างเช่น เราเปิด YouTube ใช่ไหมครับ อันนี้หน้าจอปกตินะครับ หน้าจอด้านนอก ตัวนี้หอเจ้านะครับ แล้วก็ดูหนังเฮ้ยเราชอบเรื่องนี้อะไรประมาณนี้ เราก็แค่ เปิดฝามันออกมา มันก็จะเล่นต่อเนื่อง อย่างนี้ แล้วอย่าง3หน้าจอยังไงใช่ไหมครับ ตัวนี้ผมเข้ามาอย่างผมต้องส่งงานด้วยเงี้ยผมก็เอาเครื่องคิดเลขมาใช่ไหมครับแต่ผมไม่อยากปิด ทีวีหรือปิดหนังที่ผมดูอยู่อยากดูแบบต่อเนื่องก็เปิดเล่นได้ปกติ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น3จอแล้วนะครับ เป็นเครื่องคิดเลขแล้วก็เป็นโน้ต
ใครสั่งสอนให้วอแวผู้ชายเช่นนั้น
แต่ว่าหนังเราก็ยังดูได้อยู่นะครับผมไม่ขาดตอนแน่นอน ตอนนี้ก็เป็นฟังก์ชันเสริมแบบเล็กๆน้อยๆต่อมาก็จะเป็นฟังก์ชันกล้องอย่างเวลาเราถ่ายรูปให้เพื่อนใช่ไหมครับอย่างนี้ ก็ เพื่อนจะถามว่าท่าที่โพสเนี่ยโอเคหรือยังเดี๋ยวไม่ต้องเพื่อนไม่ต้องถามนะครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้เลย สมมติเราเข้ากล้องใช่ไหมครับ ตัวนี้อันนี้กล้องนะครับแล้วก็ฝั่งนี้เพื่อนจะไม่เห็นเราก็กดฟังก์ชันนี้เลย มันจะเห็น ทั้งจอด้านนอกและจอด้านในนะครับแล้วก็กดถ่ายได้เลยครับ โอเค แล้วระหว่างถ่ายนะครับตัวนี้เราก็สามารถถ่ายรูปเราสามารถเลือกรูปที่เราถ่ายนะครับมาดูได้ มาขยายดูได้ ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจหรือว่าก็หาความรู้เพิ่มเติมหรือรายละเอียดต่อไปผมจะลงให้ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขอบคุณครับ